สวัสดียามเย็นครับ ไปสัมภาษณ์ตาชายหน่อย ทำไม วันนี้ <laughs> รั่ว <laughs> เหยียบอะไรมา จานชายยางรั่ววันนี้ โอ้ปะเร็วมากเลย ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ ปะยาง เร็วมากครับ โอ้ อยากได้เสากลับบ้านแต่ว่าแมคโครไม่ว่าง
พอเลยเนาะเจ็บแล้วเนาะ เจ็บว่าเราลงไปแล้วอ่ะ ลุงแกไอ้นี่ดำนะแก บอกให้ขึ้นมา
ฮะ
ลุงแกที่ไอ้ดำดินแกบอกให้ขึ้นมา
อ๋อ ยังไม่รู้เวลามั้ง
ให้ลองใหม่อีกครั้งก็ได้ครับผม
ดู
นี่
ไหน
นี่
ไม่รู้
มันเป็นแบบนี้
แผลใหญ่ไหม
นะ
สตรีมบอก
เรา150 บาท
เท่ากันเลยผมก็ปะเรานี่แหละ นะครับใครขับเมกานะ ผมจะบอกว่า ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นเดียวไหม ท่อน้ำเอชอบตันมากเลยไม่รู้เป็นไร เนี่ย ท่อน้ำเอตัวที่มันเป็นน้ำหยดอ่ะมันชอบตันครับพอมันตันปุ๊บมันก็ ไปท่วมในห้องคนขับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกับอะไรนะแต่ว่าเป็นหลายคันนะครับเห็นมันผ่านมา ไม่รู้ทำไมมันถึงตันน่าจะเป็นกับฝุ่นดินนะครับ พอเอาน้ำล้างหรือว่าเอาลมเป่ามันก็หาย น่าจะเป็นกับฝุ่นมันเข้าไปนะครับ แต่ตอนผมขับร็อกกี้มันไม่เห็นเป็นนะ แต่แอร์เย็นปกตินะแต่ท่อตันเฉยๆ นี่อยากได้เสาประมาณนี้แล้วนี่ อันนี้ แล้วก็ อันยาวๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้หมดเลย <laughs> นี่อันนี้ก็ยาว แต่ว่าไม่สวยหัวไม่สวย ตอนเขาตกนี่โอ้ ไม่แตกนะ นี่อันนี้ก็น่าเอานะ โอ้ ฝนตก บ้านกวดฝนตกหนัก บ้านกวดฝนตกหนักเลย
หนักเลยอ่ะ เขาโพสต์มาอย่างหนัก
ก็เหยียบขึ้นดีดิ
นะ
มันก็เหยียบขึ้นดี อันนี้ใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
เสียแล้ว
อันนี้ใช้ได้ไหม
ไหน ไม่รู้เลย
ปรับไฟไง เราปรับไฟขึ้นลงได้
ไม่ได้หรอกมันนั่นแตกหมดแล้ว
ของผมใช้ได้แต่
ใช้ได้รถคันนั้นมันไม่เคยนั่น พรุ่งนี้ต้องไปเบิกตังค์อบต.ให้เขาก่อน
พรุ่งนี้ได้มาวิ่งไหมนี่
ไม่มาเลย
อ้าว แล้วไปเบิกตังอะไร
เสีย ขับแทนนะเนาะ
อ๋อ
ไม่ไปกินขับแทนเลยไปเบิกตังค์ก่อน
<laughs>
เล่นเลยอ่ะ
ไปเลย
มันไม่มา
ไม่มาหรอก5 โมงแล้ว อู้ <laughs> เบี้ยวเลย หนึ่งจันชูอยู่นี่แล้วก็อีกคันหนึ่งอยู่นี่มี3 คัน แต่ปกติคันนี้ตักแต่คันนู้นไปยกปูนแล้วไม่น่ามาหรอก เสานี้มีแต่เสาสั้นเลยเสาสั้นผมก็ว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะ เอาแบบไปทำแบบ แต่มันรับน้ำหนักแบบแนวนี้มันไม่ดีเนาะเอาไปทำเป็นแบบพื้นไว้จอดล้างรถก็ได้นะ มัน ผมว่าสะดวกดีนะครับเอาไปเรียงแบบ ไม่ต้องชิดกันมากเรียงห่างๆนิดนึงนะครับ ให้น้ำมันไหล หรือแม่ไปทำแบบที่นั่งเล่นนะครับเป็นปูน มีประโยชน์นะผมว่า เอาไปทำอะไรได้เยอะแยะนะครับ อยู่ที่ว่า คนจะคิดออกไหม แต่ถ้าเป็นผมเอาไปก็ทำรั้วบ้านนะครับถ้ายาวอันสั้นเอาไปทำเป็นพื้นนะครับพื้น เอาไว้นั่งเล่นอะไรอย่างนี้ได้นะครับ วางชิดๆกันแล้วก็โบกปูนนิดนึงนะครับให้มันเรียบๆแจ๋วเลยไม่ต้องเสียตังค์ เทพื้นหลายบาทครับ แล้วมันหนาด้วยเนี่ย แต่ไม่รู้ดินจะยุบหรือเปล่าใช่ไหม หนัก โอ้วันนี้ได้ล้างรถเลยครับฝนตก <laughs> ขับไปก็ล้างไป ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ล้างรถนะดู สภาพก็ประมาณนี้ เพราะว่า ล้างก็เปื้อนคือเก่านะ เอาน้ำฉีดๆก็พอ นะครับ เดี๋ยวมีโปรเจกต์อยู่ครับ ว่าจะเปลี่ยนเทอร์โบนะครับ ผมจะเปลี่ยนเทอร์โบกับ เสี่ยอัน ตัวนี้มันเบื่อแล้วมัน เหมือนจะมันรอรอบอ่ะ แล้วมันขับแบบ มันไม่ค่อยมันในรอบต้นนะแต่รอบท้ายอ่ะมันขับโอเคอยู่ครับมันไหล รอบท้ายมันขับแบบ คือมันวิ่งสบายอ่ะรอบท้าย แต่รอบต้นเราต้องการกำลังรอบต้น คือเวลาเราจะออกตัวเนี่ยมันต้องเบิ้ลเอารอบอ่ะถึงมันจะออกแบบ ง่ายอ่ะแต่ถ้าพูดถึงโบใหญ่มันก็ดีนะครับ มันทนแล้วก็ มัน เวลาเราวิ่งล่องอ่ะ มันดีไง แต่ว่าโบเล็กอ่ะผมว่ามัน บางคนเขาบอกว่าขาดง่าย หรือไม่บางคนเขาบอกว่าหลวมเร็วอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมว่าอยู่ที่การใช้งานด้วยแหละถ้าเราไม่ไปซัด บ่อยๆมันก็ไม่ขาดหรอก อยู่ที่คนครับ แต่ผมขับอ่ะมันก็มีบ้างนะครับ แบบเวลาเราดิ้นเนาะมันก็บูทมันก็ เกินบ้างนะครับแต่เวทเกตก็ตัดนะครับ โอ้จานชูไปไหนเนาะ อยู่ที่ตั้งบูทด้วยแหละ ไม่ให้มันขาดอ่ะ ไปไหนเนาะจานชู ตักเสาให้ไหม <laughs> สัก10 ต้นนะ ดูก่อนแกจะไปไหน ลองมาถามก่อน ไปไหน โอ้เดินทั้งวัน งานเดิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียว ฮะ เอา พี่จะตักให้บ่10 ต้นเด้อ <laughs> ได้เสากลับบ้านแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ